ภาพนะคะคุณมุกดากับไต้ฝุ่นเนี่ยควงไปงานวันเกิดเพื่อน Happy Birthday to you
ไปด้วยกันไหมจ้าไปด้วยกันไหมจ้า
เออแฟนคลับคู่จิ้นนะคะคุณเข้มกับคุณมุกดาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไงมันยังไงเฮ้ยเออ
อ่า เขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เฮ้ยไม่พอใจไม่พอใจ
ก็เขาตีกันเขาไม่ใช่ตีขอขออภัยครับไม่ได้ตีกันเขาเรียกว่าแสดงความเห็น
แฟน คือ ไม่คือแฟนคลับแบบแฟนคลับออกมาฉะเลยว่านี่เป็นคู่จิ้นลวงโลก
ไม่เห็นด้วย อุ้ย
เฮ้ยมันแรงนะเธอ
อุ้ยแรงแรงแรงเพราะว่า
แรงมาก
คู่นี้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้จะมีข่าวเรื่องของคุณมุกดาคุณไต้ฝุ่นเนี่ย โอ้โหคู่นี้เขาหวานมากมีภาพหลุดออกมาแบบกันนุ่งกันนิ้งไปนงไปบ้านไปให้กำลังใจกันมีหอบช่อดอกมงดอกไม้น่ารักหลายคนก็เชียร์ว่าเออคู่จริงหรือเปล่าใดๆ
เอ อแต่สุดท้ายนะจ๊ะโดยภาพที่ไต้ฝุ่นควงมุกดาไปปาร์ตี้เนี่ย
เออ อ่า
เจ๊มอยเพจเจ๊มอย
เจ เจมอยเจ้าเก่า อีเจมอยเนี่ยเจ้าเดิมจริงๆเออ
เจ๊มอย ดิฉันรู้ว่าเจ๊มอยเป็นใครนะคะ
อ่ะอย่าบอกบอกฉันในหูอ่ะต่อต่อ
ก็นำภาพมาลงนะคะแล้วก็มีเพื่อนของทั้งคู่เนี่ยก็เอามาลงใน
อืม
story แล้วก็แคปเก่งไงเธอจ๋า
อ่า อืมอืม
ทำให้แฟนคลับเนี่ยคุณเข้มคุณมุกดาบางกลุ่มก็เกิดอาการไม่พอใจก็ออกมาต่อว่า
อ่า อืม
อ๋อเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีแฟนแล้วแล้วก็เข้มเนี่ยก็ซุ่มคบกับนางเอกช่องสามอยู่ซึ่งแฟนคลับกลุ่มเนี้ยก็พยายามจะขุดหาข้อเท็จจริงนะคะ
เอาแล
แล้วก็จะเอามาแฉมาฟาดเลยว่าเออเนี่ยนี่มันคือคู่จิ้นลวงโลก
้ว ลวงโลก
ถ้าเกิดไปเป็นอย่างเงี้ย
ทำให้คนปักใจเชื่อว่าแบบอ่าสองคนนี้แบบเออตกล่องป่องชิ้นกันเออหรือว่าแบบจิ้นกันแต่ใดๆก็แล้วแต่ปุ๊บเนี่ยต่างคนต่างก็มีแบบอ่าเขาเรียกว่าคนที่ตัวเองกำลังคบหาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ อืม เออ อ่าแต่เจ๊มอยก็มีข้อดีนะคะเพราะมีการดึงสติให้แฟนคลับแบบเฮ้ยหนูจ๋าตั้งสตินิดนึง
ยังไง อ่ะบอกว่า
บอกว่าเนี่ยคือคู่จิ้นก็คือคู่จิ้นไง
อ่ะต้องแยกไง
ก็มีหลายคู่ที่มันเป็นแบบนี้
เออ
อย่าอินเกินไป นอกจากนี้นะคะก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยก็เห็นด้วยอะเนาะคู่จิ้นก็คู่จิ้นไม่ใช่คู่ชินแต่อย่างใด
อืม อืม อ่า
นะคะ
คู่จิ้นที่ไม่ใช่คู่จริงฉะนั้นต้องแยกโลกแต่ละใบออกจากกัน
เออ ใช่อย่ามีโรคเยอะปวดหัวนะคะ
<laughs> อันนี้อันอันนี้อันอันนี้ไม่ใช่โลกอันนี้น่าจะเป็นโรค
อ๋อเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณมุกดากับคุณไต้ฝุ่นเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับ
จะคบกันไหมหรือยังไงก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
ต้องไปถามเขาไงต้องไปถาม
ใช่แต่ไต้ฝุ่นน่ารักกับฉันมากเลยนะ
มุกดาก็น่ารักกับฉันมากเออเออเข้มก็น่ารักกับฉันมากอ่า
เออโอเคแยกอืม อ่ะ อุ๊ยเหรอ
จิ้นจิ้นกับฉันได้ปะเข้มจิ้นกับฉันได้ปะ
เออไม่ได้เธอเป็นผู้ชายเออ
<laughs> เอาละเอาละเอาเดี๋ยวนี้ผู้ชายผู้ชายจิ้นกันเยอะแยะไปโอ
เออ้ ให้แฟนคลับมาตอบดีกว่า
เนี่ยดูอย่างไบร์ทวินอะไรอย่างเงี้ยเออก็จิ้นกัน
เออเออจึงเก่งนะเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอพูดปุ๊บว่าให้ฉันไปจิ้นกับเข้มปุ๊บห้ามมีแฮชแท็กนะคุณผู้ชม
แฮชแท็ก
แซวเล่นเฉยๆหยอก
เลิกจิ้นกับฟรีเออ
<laughs> แฮชแท็กหยอกเอิญเอออ่ะมา
เออ